สวัสดีท่านประธานนะคะ ท่านรองปลัดกรุงเทพมหานคร ท่านชาตรีนะคะ แล้วก็ ผู้อำนวยการสำนักงาน ผู้อำนวยการสำนัก ผู้อำนวยการสำนักงาน ผู้อำนวยการเขตผู้แทนต่างๆ ที่เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้นะคะ ดิฉันนางสวรักษ์บุญณรงค์เป็นหัวหน้ากลุ่มหลักประกันสุขภาพกรุงเทพ หัวหน้ากลุ่มหลักประกันสุขภาพอยู่ที่สำนักงานพัฒนาระบบสาธารณสุขสำนักอนามัยนะคะ รับผิดชอบดูแลเรื่องกองทุนหลักประกันสุขภาพกรุงเทพมหานคร วันนี้เนี่ยบางท่านโดยเฉพาะสำนักงานเขตนะคะ อาจจะเคยฟังมาแล้วเกี่ยวกับเรื่องกองทุนนะคะ แล้วก็เท่าที่วันนี้มานั่ง ร่วมฟังประมาณสักชั่วโมงกว่าๆก็ได้ความรู้นะคะ ในเรื่อง จุดเสี่ยงเรื่องอุบัติเหตุต่างๆ แล้วเดี๋ยวเราก็ จัด แสดงให้เห็นว่าเราจะประยุกต์มาใช้จากเงินกองทุนอย่างไรนะคะแต่ก่อนที่จะ ไปดูว่าเราจะใช้ยังไง เรามาดูก่อนว่ากองทุนของเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ เพราะว่าเราจะได้ทราบถึงวัตถุประสงค์ต่างๆ ก็จะให้เห็นความเป็นมาของกองทุนก่อนนะคะ กองทุนหลักประกันสุขภาพเนี่ย สไลด์ไปได้เลยค่ะ เป็นกองทุนที่เป็น ของสปสช.เขาให้เงินมานะคะ ให้กับประชากรในกทมทุกคน ไม่ว่าจะเป็นสิทธิข้าราชการประกันสังคมหรือบัตรทอง โดยที่เขาเล็งเห็นว่า ไม่มีหน่วยบริการที่จะสามารถให้บริการได้ครบทุกคน ต้องอาศัยภาคี เครือข่ายในการร่วมให้บริการเพิ่มการเข้าถึงให้กับประชาชนนะคะ เขาก็เลยจัดสรรเงินอันนี้ไว้ แล้วก็ต้องการให้มีเครือข่ายเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่ปี 49 นะคะ จนมาถึงปี 52 แล้วก็มาปี 57 นะคะ มีการปรับเปลี่ยนระเบียบต่างๆ แต่ตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่ครอบคลุมถึงกทม จนปี 2559 สปสช.ก็มาเชิญชวนกทม เหตุผลที่ต้องมาเชิญชวนคือเขาต้องพิจารณาก่อนนะคะว่า ทางกทมเนี่ยมีการดำเนินงานเรื่อง สร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคไหมมีหน่วยอันนี้ไหมแล้วก็มีการทำหรือเปล่านะคะ แล้วก็ต้องมี เงินที่จะสมทบด้วยไม่น้อยกว่า 60% ที่เขาจะให้ ตลอดจนต้อง แจ้งความจำนงว่าจะเข้าร่วม จะไม่เป็นการบังคับนะคะกทมเข้าเป็นที่สุดท้ายนะคะ ทั้งประเทศเนี่ย ตำบล 7-8 พันตำบลเนี่ยเขาเริ่มต้นก่อน ไม่ว่าอบต.อบจ.หรือเทศบาลนะคะ แล้วถึงจะมาเป็นของกทม เพราะว่ากทมเนี่ยเรามีการบริหารที่เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่แตกต่างจากที่อื่นนะคะ เป็นขนาดใหญ่พิเศษของ ต่างจังหวัดอะไรต่างๆเนี่ยคณะกรรมการมีเพียงแค่ 11-12 คนนะไม่เพียงพอในการบริหารในกทมแน่นอน นะคะในปี 59 เนี่ยผู้บริหารกทมตลอดจนสกที่ได้ทำการศึกษาเนี่ยเห็นว่าเราเนี่ยควรจะมีเรื่องกองทุนเราก็เลยเสนอไปที่สปสช.ว่า ขอให้ออกประกาศฉบับนี้ให้กรุงเทพมหานครนะคะหรือปรับเปลี่ยนของปี 57 ให้เหมาะสมกับบริบทของกทม ทางสปสช.ก็เลยแจ้งมาว่า ถ้าอย่างนั้นให้กทมออกแบบมาเลยแล้วเดี๋ยวทางเขาจะเป็นคนตรวจสอบและออกแบบออกประกาศให้เรา ก็เลยมามีประกาศนะคะเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2561 นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจะเป็นคนลงนามประกาศให้เรานะคะนั่นก็คือการเริ่มต้นของการมีกองทุนในกทมค่ะสไลด์ต่อไปค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นที่มีประกาศคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะอันนี้เขาจะมอบหมายให้กทมเป็นคนบริหารจัดการเองเลยนะคะ เพราะว่าของเราใช้ ประกาศของเราเฉพาะของเราแต่ถ้าต่างจังหวัดทุกจังหวัดใช้ประกาศ ของสปสช.นะคะนี่มันมีเงื่อนไขที่ว่าเราต้องสมทบเรื่องเงินจึงเป็นต้องมีการทำ MOU ระหว่างสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและก็กทมนะคะ ก็เป็นลงนามโดยผู้ว่าในสมัยนั้นแล้วก็ ท่านเลขาธิการสปสช.นะคะเพราะว่าจะต้องทำ MOU กันไว้แล้วก็มีมาออกพระราชบัญญัติ ที่จะต้องมีอนุมัติงบประมาณด้วยเพราะว่าเงินไม่ได้จำนวนน้อยๆแล้วได้รับมาจากสปสช.คนละ45 บาท ได้มาประมาณ300กว่าล้านเราต้องสมทบปีละประมาณ200กว่าล้าน นั้นปีหนึ่งเราจะมีเงินทั้งหมดเลยของกองทุนแต่ละปี500กว่าล้านนะคะนั้นอันนี้ถึงต้องจำเป็นต้องมีการ ทำ MOU นี่เรามาดูเลยค่ะว่าเมื่อเราได้เงินมาแล้วเนี่ยเอาเงินอันนี้ไปใช้อะไรได้บ้างนะคะเงินอันนี้เนี่ยใช้นอกเหนือวัตถุประสงค์ไม่ได้เพราะว่ามันจะเกี่ยวกับทางด้านสุขภาพนะคะ ข้อแรกเลยถ้าเป็นหน่วยบริการนะคะไม่ว่าเป็นโรงพยาบาลเป็นคลินิก หรือศูนย์บริการสาธารณสุขอะไรก็แล้วแต่ที่จัดบริการสาธารณสุขเอาเงินอันนี้ไปใช้ได้แต่ไม่ใช่เป็นเรื่องของการรักษา เน้นเรื่องการสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคนะคะ ฟื้นฟูสุขภาพอะไรอย่างนี้ได้หรือไปใช้เกี่ยวกับผู้สูงอายุก็ได้แต่ไม่ใช่เป็นการรักษาเช่นเจ็บป่วยแล้วจะมาขอเงินตรงนี้ไปใช้ไม่ใช่ ข้อที่2ในกรณีที่ไม่ใช่เป็นสถานบริการไม่ใช่หน่วยบริการ ก็สนับสนุนให้องค์กรให้กลุ่มประชาชนหรือมูลนิธิสมาคมอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ได้แสวงหากำไรนะคะก็มาขอได้รวมตัวกัน5คนขึ้นไปนะคะหรือหน่วยงานอื่นของรัฐไม่ว่าโรงเรียนไม่ว่าสำนักงานเขตบริษัทอะไรก็แล้วแต่ที่ มีจุดประสงค์ในการทำงานเรื่องสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคแต่จะมีข้อจำกัดว่า ให้ซื้อครุภัณฑ์ไม่เกิน 20,000 บาทต่อโครงการ เพราะว่าโครงการไม่ต้องการให้เป็นการซื้อของแจก ต้องการเน้นทางด้านสร้างเสริมสุขภาพนะคะ แล้วข้อที่ 3 ก็คือสนับสนุนให้เกิดการจัดบริการสาธารณสุขของศูนย์เด็กเล็ก ศูนย์พัฒนาและฟื้นฟูคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุและคนพิการ หรือถ้ามีกทมจะมีศูนย์ชื่ออื่นที่กทมรองรับ ก็สามารถใช้เงินในข้อนี้ได้นะคะ เพราะว่าต่างจังหวัดเนี่ยเขามีชื่อประมาณนี้ อันนี้ก็จะเปิดไว้กว้างๆ ข้อที่ 4เมื่อให้เงินมาแล้วเนี่ยก็มีการจำกัดในเรื่องของงบบริหารจัดการกองทุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดจ้างบุคคลภายนอกที่ช่วยงานที่สำนักงานเขตทั้ง 50 แห่ง จากส่วนกลาง การจัดการบริหารต่างๆ ต้องไม่เกิน15%ของเงินทั้งก้อนนะคะ 500 กว่าล้านก็ตีว่ามีสักประมาณ80 ล้านนะคะ ห้ามเกินนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายที่เราได้ใช้กันนะคะ ก็คือ กรณีที่เกิดโรคระบาดหรือภัยพิบัติในพื้นที่สามารถนำเงินนี้ไปใช้ได้เลย แต่ไม่ใช่ว่าพอมีปุ๊บแจกเลยนะคะ แต่เราก็จะมีเงื่อนไขว่าต้องผ่านการอนุมัติ ในกรณีที่โรคระบาดหรือภัยพิบัติเนี่ยถ้าเรารอเงินจากส่วนกลางเนี่ยมันอาจจะแก้ไขปัญหาสาธารณสุขไม่ทันการนะคะ แต่เงินส่วนนี้ก็ไม่ใช่เรื่องเอาไปแจกนะคะ น้ำท่วมจะไปสร้างบ้านจะไปแจกถุงยังชีพอะไรไม่ใช่ แต่ไปสนับสนุนเรื่อง ค่าใช้จ่ายทางด้านสุขภาพ มีโควิดนะคะที่ผ่านมาเนี่ย เงินอันนี้มีการflexible ได้เยอะเนื่องจากว่าปกติเนี่ยไม่ว่าที่นอนหมอนมุ้ง ที่อยู่ community isolation หรือ home I อะไรก็แล้วแต่เนี่ยสนับสนุนไม่ได้ แต่เนื่องจากโควิดเนี่ยมันเป็นโรคระบาดระดับโลกนะคะสปสช.เขาก็เลยเพื่อลดการสูญเสียชีวิตที่เกิดจากโรคระบาดเขาก็เลยโอนอ่อนตรงนี้ให้นะคะ ตรงนี้เราก็ได้ใช้ไปบ้างแล้ว แล้วก็ส่วนสุดท้ายเลยนะคะ อันนี้เป็นเพิ่มเติมเสริมมาก็คือจะไม่เกี่ยวกับเรื่องสมทบเงิน จะเป็นเรื่องของ long term care เนื่องจากว่ากทมมีกองทุน ที่หลังชาวบ้านคนอื่นเนี่ยเขามีแล้ว แล้วก็สปสช.มีเงิน long term care เสริมให้ ก็เลยมา add on รวมไป แต่ว่าไม่มีการสมทบเงินตรงนี้นะคะ นี่เรามาดูค่ะ ว่าในการจะใช้เงินเนี่ยใครจะใช้ได้บ้าง แล้วเดี๋ยวจะโยงมาให้เห็นว่า และเกี่ยวกับเรื่องจุดเสี่ยงของสจส.ที่พูดไปทั้งหมดจะใช้เงินยังไงนะคะ ในกรณีที่เป็นประชาชนนะคะ จะ ดูสีแดงนะคะ จะใช้ได้2หมวดเท่านั้น สร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรค แต่เมื่อไรก็แล้วแต่ถ้าท่านเป็นหน่วยบริการ ท่านจะใช้ได้ทุกข้อเลย สร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรค ฟื้นฟูสมรรถภาพ รักษาพยาบาลปฐมภูมิเชิงรุกนะคะหน่วยบริการก็อย่างที่บอกไปแล้วไม่ว่าจะเป็น หน่วยงานสาธารณสุขสถานบริการศูนย์ผู้สูงอายุศูนย์เด็กเล็กแต่ในที่นี้ต้องเกี่ยวกับวิชาชีพที่มีอยู่นะคะ ถ้าตรงไหนมีหมอมีพยาบาลที่เขาทำตามศักยภาพได้ทำตามนั้นนะคะหรือมีกายภาพบำบัด ถ้าหน่วยของคุณไม่ได้มีวิชาชีพที่เกี่ยวข้องคุณทำเกินหน้าที่ไม่ได้ ถ้าเป็นภาคประชาชนเราจะหมายรวมถึงองค์กรกลุ่มประชาชนและหน่วยงานอื่นของรัฐก็คือทำได้2เรื่องนะคะ นั่นจะมีขอบเขตตรงนี้ที่จำกัดไว้ แล้วรายละเอียดอันนี้ก็จะพูดแบบเร็วๆนะคะเพราะเรามีเว็บไซต์ให้ไปหาข้อมูลได้เราจะมีแบบของการเสนอโครงการนะคะ แล้วก็ โครงการเราก็จะรู้แบบทั่วๆไปนะคะว่าเราต้องเขียนที่มาที่ไปก่อนว่าทำไมเราอยากจะทำโครงการนี้ เพื่อไม่ให้เสียเวลาจะยกตัวอย่างของเรื่องจุดเสี่ยงต่างๆเลยนะคะ ในกรณีที่สำนักงานเขตจะทำโครงการและจะขอใช้เงินกองทุนเนี่ยหลักการและเหตุผลเนี่ย เราต้องโยงมาให้เข้ากับเรื่องสุขภาพให้ได้ก็คือ ถ้าเกิด จากการที่มีจุดเสี่ยงแล้วก่อให้เกิดอุบัติเหตุเกิดการบาดเจ็บเกิดพิการเกิดเสียชีวิต นั้นเราจึงจำเป็นต้องมีข้อมูลเช่นว่าในตรงแยกสี่แยกตรงข้างโรงเรียนนี้เนี่ยเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากเด็กนักเรียนโดนชนผู้ปกครอง ครูบาอาจารย์ต่างๆเนี่ยเกิดอุบัติเหตุนะคะเราต้องการจะลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเราลดการสูญเสียทางด้านชีวิตเพราะว่าทางด้านของอุบัติเหตุต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ตรงเป๊ะในเรื่องของสร้างเสริมสุขภาพแต่มันโยงไปในเรื่องของการสูญเสียนะคะก็ลดค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นลดการพิการลดการบาดเจ็บมันเป็นทางอ้อมแต่ก็สามารถใช้ได้นะคะ เราก็ต้องมี ว่าง่ายๆมี evidence มีข้อมูลก่อนว่าทำไมล่ะเราอยากทำโครงการนี้เพราะเราเห็นทุกวัน เดี๋ยวจักรยานเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวรถแก๊ปเดี๋ยวรถโอ้เฉี่ยวชนนักเรียนหรือพ่อค้าแม่ค้ามีปัญหาตลอดตรงแยกตรงสี่แยกอันนี้ที่เรายกตัวอย่างเฉยๆนะคะ เราก็ต้องมากำหนดแล้วก็เราก็มาตั้งวัตถุประสงค์วัตถุประสงค์จะบอกตลอดไม่ต้องมีเยอะ คุณจะทำอะไรคุณมีแค่1 2 3พอ เยอะแล้วเดี๋ยวคุณก็ทำไม่ครบนะคะเอาทีละเรื่องเอาให้ตรงจุดนะคะจะทำจุดไหนแล้วก็ตัวชี้วัดความสำเร็จก็ต้องมีถ้าคุณต้องการที่จะลดการบาดเจ็บลดการเกิดอุบัติเหตุหรือต้องการเพิ่มความรู้ให้กับครูนักเรียนหรือประชาชนทั่วไปเข้าใจจุดเสี่ยงเป็นยังไงการข้ามทางม้าลายต้องทำยังไงกับอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่มีความสำคัญมากเลยในการที่จะทำโครงการก็คือ ถ้าเราจะลดการบาดเจ็บสูญเสียชีวิตหรือพิการ เราควรจะมีเสริมในเรื่องของ CPR นะคะ เข้าไปด้วยหรือการจัดตั้งเครือข่าย การจัดตั้งเครือข่ายที่จะเป็นไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนจะเป็นประชาชน จะเป็นพ่อค้าจะเป็นใครก็แล้วแต่ อันนี้มันก็จะได้ครบองค์ประกอบ และภาคีเครือข่ายที่ได้ฟังนะคะ เราจะหวังพึ่งแต่ภาครัฐคงไม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทห้างร้าน โรงเรียนวัดตำรวจอะไร เราสามารถเชิญชวนมาร่วมทำกับเราได้หมดเลย เพราะว่าทุกคนมีส่วนเกี่ยวข้องในชุมชน ก็จะเป็นนำสู่ว่าผู้เข้าร่วมแผนงานโครงการหรือกิจกรรมนะคะ มันก็ต้องดูสถานที่ที่เราจะทำถ้าเราทำที่โรงเรียน โรงเรียนมีใครเกี่ยวข้องบ้าง สถานที่จัดงานเราก็อาจจะเน้นโรงเรียนก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปโรงแรมนะคะ แล้วมันจะนำมาสู่วิธีการดำเนินงาน ว่าคุณจะใช้เรื่องอะไร คุณจะมีตัวอย่าง คุณจะมีอบรม คุณจะมีสาธิต หรือคุณจะ แบ่งแยกไปเลยว่าการจราจรนะเอาให้ตำรวจมาช่วยแนะนำนะคะ ถ้าเกิดเป็นเรื่อง CPR ก็เป็นเจ้าหน้าที่ทางด้านเกี่ยวกับแพทย์และพยาบาลมาดูแล แล้วถ้าเกิดเครือข่ายล่ะอาจจะต้องใช้ทั้งครู ทั้งนักเรียน ทั้งประชาชนห้างร้านต่างๆ มาช่วยกันสร้างเครือข่ายมีอาสาต่างๆ ในพื้นที่อะไรก็แล้วแต่นั้นมันมีหลากหลาย ทั้งมีสาธิตทั้งให้ความรู้ จะอบรมออนไลน์ หรือจะทำเป็นมารวมกันอะไรก็แล้วแต่ได้หมด แต่ถ้าเกิดเป็น CPR คงออนไลน์คงจะไม่ค่อยได้ผล ก็คงต้องมีการมาสาธิตและฝึกปฏิบัติจริง ระยะเวลาดำเนินการเราก็วางแผนเลยว่าเราจะทำ1 เดือน 2 เดือน หรือเท่าไหร่หรือจะทำ6 เดือน เราจะทำฟื้นความรู้ทุก1 เดือน 2 เดือนแล้วก็ติดตามผลนะคะ สถานที่ดำเนินการก็พูดไปแล้ว ทุกอย่างที่พูดไปทั้งหมด 7 ข้อ เมื่อคุณ ระบุทุกอย่างหมด มันจะมาจบด้วยงบประมาณ เพราะงบประมาณจะเป็นตัวสอดคล้องกับ ทั้งวัตถุประสงค์ตัวชี้วัดผู้เข้าร่วมดำเนินการ วิธีดำเนินการระยะเวลาสถานที่ แล้วมันจบที่งบประมาณว่าคุณจะใช้เท่าไหร่ให้เหมาะสม เกณฑ์การใช้งบประมาณ ถ้าเป็น หน่วยงานของกทมใช้ตามระเบียบกทม ถ้าเป็นภาคประชาชนใช้ราคาตลาดนะคะ ก็คือภาคประชาชนคุณไปซื้อห้างไหนอะไรยังไง แต่ถ้าภาคประชาชน มูลนิธิหน่วยงานอื่นของรัฐ โครงการหนึ่งไม่เกิน 20,000 บาท ถ้าเป็นครุภัณฑ์นะคะ วัสดุอุปกรณ์ไม่ได้กำหนดนะคะ แต่ถ้าเป็นภาครัฐเนี่ยใช้ตามระเบียบของรัฐเลย ถ้าเป็นของเอกชนก็ระเบียบเขายังไงก็แล้วแต่แต่ตอนอนุมัติเนี่ยเราจะใช้เกณฑ์ของกองทุนซึ่งมีอยู่ คู่มือให้แล้วนะคะ มีในเว็บไซต์เดี๋ยวจะแจ้งตอนสุดท้ายนะคะ แล้วที่สำคัญที่สุดเลย ต่อให้เราทำโครงการเราวางแผนดีอย่างไรนะคะ แต่ปรากฏว่าผลที่คาดว่าจะได้รับไม่ได้เกิดขึ้นเนี่ย ก็แนะนำว่าไม่ควรทำมันก็จะโยงไปที่สยปจะวัดผลตะกี้อะค่ะ กายภาพได้แล้ว output เป็นยังไง outcome มันคงยังไม่ได้ทันที นั้น ตัวที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณทำสำเร็จหรือไม่เนี่ย ไม่ใช่เรื่องของการปรับทางด้านกายภาพ ตัวที่สำคัญปรับพฤติกรรม แต่ปรับพฤติกรรมทุกคนก็รู้เป็นเรื่องยากมากที่จะให้เปลี่ยนพฤติกรรมในเร็ววัน ให้นึกถึงตัวเองก็ได้ค่ะ คุณเคยทานอะไรมา แล้วจะบอกว่าวันนี้มาลดน้ำหนักกันมาควบคุมไขมันมาควบคุมน้ำตาลทำไม่ได้ในเร็ววันนะคะ แต่ต้องค่อยๆฝึกให้เป็นนิสัยแล้วก็ค่อยๆปรับเปลี่ยน ต้องหากลยุทธ์ ต้องหาตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จ นั้นถ้าเกิดเขตไหนทำได้ดีอาจจะแลกเปลี่ยนกับเขตใกล้เคียงหรือเขตอื่นๆเป็นตัวอย่าง หรืออาจจะต้องจูงใจโดยเอาคนที่ เคยประสบอุบัติเหตุมาเล่าให้ฟังมีภาพจริงของการเกิดอุบัติเหตุว่ามันเกิดการเสียหายพิกลพิการบาดเจ็บเสียชีวิตเสียค่าใช้จ่ายอย่างไร นั้น เทคนิคต่างๆเนี่ยอันนี้ก็คือผู้ที่ทำโครงการต้องศึกษานะคะ นั้นเห็นด้วยกับที่ท่านประธานพูดนะคะเพราะตะกี้ก็นั่งฟังก็คิดด้วยว่า ในการทำงานเนี่ยสยป.กำหนดว่าจะวัดอย่างนั้นอย่างนี้ มันก็เป็นตัวบีบให้กับคนทำงานเครียด นั้นการที่กำหนดตัวชี้วัดเนี่ยอาจจะต้องลดน้อยลงสำนักงานเขตก็คงต้องทำงานโดยร่วมกับเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นสถาบันพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีอย่างที่พูดนะคะเพราะอันนี้ก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วนอกจากนี้เนี่ยยังมีบริษัทห้างร้านต่างๆที่เขาอยากจะร่วมมือด้วยเราก็ไปเชิญเขาเข้ามานะคะ การทำครั้งแรกเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยเราต้องดึงเครือข่ายมาร่วมทำ ที่บอกว่าทำไมจำเป็นเพราะว่ามัน ตอบวัตถุประสงค์ของกองทุนกองทุนไม่ได้ให้เพื่อให้หน่วยงานของรัฐหรือภาครัฐใช้ จุดมุ่งหมายจริงๆต้องการให้มีเครือข่ายในการนำเงินนี้ไปใช้แล้วลงสู่ปัญหาที่ทางชุมชนต้องการจริงๆนะคะแล้วตอนท้ายก็จะมีกันเรื่องของสรุปแผนงานโครงการกิจกรรมอันนี้ก็คือเป็นที่ประกอบไว้ในการที่จะมาขอใช้เงิน นี่การส่งโครงการนะคะถ้าในกรณีที่ท่านทำโครงการเนี่ย ท่านสามารถส่งโครงการได้ทุกเขตเลยถ้าทำโครงการอันนั้นแค่เขตเดียวแล้วไม่เงินงบประมาณไม่เกิน1 ล้านบาทแต่ถ้าเกิดท่านทำมากกว่า1เขตถ้ามุติส่วนกลางสจส.จะทำมากกว่า1เขตก็ส่งที่ชั้น11เนี่ยค่ะอันนี้ชั้น8นะคะชั้น11ที่สำนักงานกองทุนอยู่นะคะแล้วก็ ถ้าในกรณีที่เป็นประชาชนต้องเป็นชาวไทยนะคะมีสำเนาบัตรประชาชนด้วยแล้วก็องค์กรชมรมสมาคมมูลนิธิต่างๆเนี่ยก็ต้องมีหลักฐานที่รับรองว่าท่านเป็นองค์กรชมรมสมาคมด้วยนะคะเรามีเว็บไซต์ที่จะให้ดูข้อมูลเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะมากเว็บไซต์จำง่ายๆเลยค่ะเข้าไปที่เว็บไซต์กรุงเทพมหานครแล้วก็ /Bangkok Fund นะคะ รายละเอียดเราจะมีทั้ง แบบขอโครงการ ใครขอได้บ้างที่สวรักษ์พูดไปทั้งหมดมีรายละเอียดหมดเลยนะคะอันนี้ก็คือที่บอกไปแล้วว่าการเสนอโครงการนะคะว่าถ้าเกิน1 ล้านก็มาเสนอที่ส่วนกลาง ถ้าเขตเดียวไม่เกิน1 ล้านก็ที่สำนักงานเขต อาจจะไม่ได้พูดเริ่มต้นนิดนึงแต่คิดว่าทุกท่านคงรู้แล้วนะคะว่า กองทุนหลักประกันสุขภาพของเราเนี่ยจะมี2ระดับก็คือ เป็นกองทุนหลักประกันสุขภาพกรุงเทพที่มีผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นประธานนะคะรองผู้อำนวยการสำนักอนามัยที่ได้รับมอบหมายเป็นเลขานะคะแล้วก็มีคณะอนุกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพเขตเนี่ยทั้ง50เขตผู้อำนวยการเขตนะคะเป็นประธานแล้วหัวหน้าฝ่ายพัฒน์นะคะเป็นเลขา ช่องทางส่งเนี่ยก็แล้วแต่เลยนะคะว่าท่านจะสะดวกไปที่เขตหรือท่านจะส่งทาง ไปรษณีย์หรืออะไรก็แล้วแต่ต้องมีหลักฐานว่าท่านส่งนะคะแต่ถ้าส่วนกลางเนี่ยเราจะมีช่องทางให้ส่งอีเมลมาก่อนได้เลยนะคะแล้วก็ จะส่งตัวจริงตามมาที่หลังก็ได้หรือจะมายื่นด้วยตนเองก็ได้ นี้ในการที่เทคนิคการทำโครงการตะกี้ก็อาจจะพูดไปคร่าวๆบ้างแล้วนะคะก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าเราต้องวิเคราะห์ปัญหาให้ได้นะคะแล้วก็มาทำโครงการเป้าหมายก็ต้องชัดเจนเวลาชัดเจนแล้วก็มีตัวชี้วัดพูดไปแล้วนะคะ นี่มาดูนิดนึงค่ะเพราะว่ากองทุนเนี่ยก็มีคนสงสัยเยอะ แล้วบางคนก็มุ่งตรงที่จะ โครงเหล่านี้ขอได้ไหมนะคะเป็นว่าโครงเหล่านี้ขอไม่ได้นะคะหนึ่งถ้าเป็นการเรื่องพัฒนาฝีมือแรงงานเช่น บอกว่าป้ายจราจรเนี่ยมันเห็นไม่ชัดนั้น เรามาพัฒนาการทำป้ายจราจรแล้วจะมาขอเงินอันนี้คงไม่ใช่นะคะแต่ตะกี้ดีใจที่ท่านผู้อำนวยการสำนักสจส.บอกว่าปรับเปลี่ยนทางเท้าหรืออะไรเนี่ยให้เขตขอมาได้เราก็สบายใจแล้วอันนั้นก็ไปใช้เงินของสจส.แต่เรื่องอื่นๆก็มาใช้เงินกองทุนนะคะพัฒนาอาชีพจัดงานทำบุญหรือจะมาซื้อของแจกเนี่ยมาใช้เงินกองทุนไม่ได้นะคะหรือสจส.จะทำการศึกษาวิจัยแล้วว่าในการทำโครงการเนี่ยลดจุดเสี่ยงต่างๆเนี่ยผลงานมันเป็นยังไงนั่นเลยส่งโครงการมาขอทำเรื่องศึกษาวิจัยก็ใช้ไม่ได้ หรืออย่างที่บอกรักษาพยาบาลก็ไม่ได้นะคะก่อสร้างต่างๆไม่ได้เลย แล้วโครงการจะเอาไปจ่ายเป็นค่าตอบแทนเงินเดือนก็ไม่ได้นะคะ นั้นมันมีรายละเอียดที่จำกัดแต่บางคนก็อาจจะบอกโอ้โหยากจังแต่ถ้ามองดีๆนะคะเราต้องหางบประมาณให้เหมาะสมกับกิจกรรม ก่อสร้างไปเอาที่สจส.ให้ความรู้พัฒนาเครือข่ายมาเอาจากกองทุนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อย่างที่แจ้งไปแล้วนะคะเว็บไซต์ของเรานะคะเบอร์โทรศัพท์อันนี้จะเป็นเฉพาะที่ตรงของส่วนเรานะคะส่วนของเขตก็คือติดต่อฝ่ายพัฒน์ได้เลย50 เขต แต่ถ้าที่ของกองทุนก็เบอร์ 022032853 นะคะชั้นที่ 11 ของเรา ในนั้นก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะคะก็ ศึกษาหาข้อมูลได้นะคะ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดของกองทุนของเราแล้วก็เบอร์โทรโทรสารอีเมล ที่จะให้เพิ่มเติมไว้นะคะ ก็มีประมาณนี้ ในเรื่องที่ จะเสริมที่เท่าที่ฟังไปเนี่ย ก็จะให้กำลังใจสำนักงานเขตนะคะที่ตะกี้ฟังบอกมี13สำนักงานเขตเข้ามาแล้วก็37ยังไม่เข้าเนี่ยเราก็จะบอกว่า ขอเชิญชวนให้เข้านะคะ เพราะว่าคุณสามารถใช้เงินกองทุนไปดำเนินการได้นะคะแล้วก็เป็นการใช้เงินกองทุนลงสู่ประชาชน ภาคราชการเนี่ยบอกได้เลยการใช้เงินกองทุนเนี่ยช่วงแรกจะเหนื่อยแต่ต่อไปเนี่ยถ้าคุณหาภาคีเครือข่ายดีๆมาร่วมทำงานงานของพวกคุณก็จะเบาลงนะคะแล้วก็ อยากจะฝากไว้ทุกเขตเลยค่ะเรื่องอบรม CPR นะคะมีประโยชน์อย่างยิ่งเลย สักวันหนึ่งถ้าเกิด อุบัติเหตุหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราไม่คาดคิดเนี่ยเป็นคนที่ใกล้ตัวเราเนี่ยเราก็จะได้ประโยชน์จากอันนี้นะคะเพราะเราไม่รู้ได้หรอกว่าอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้น นั้นถ้าเกิดทำเรื่องจุดเสี่ยงลดอุบัติเหตุลดการสูญเสียชีวิตต่างๆแล้วก็ขอให้แถมเรื่อง CPR ไปด้วยค่ะก็ขอบคุณนะคะประมาณนี้ค่ะถ้ามีข้อสงสัยสอบถามได้ค่ะ